สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับฟอฟังเช่นเคยค่ะ หลังจากห่างหายจากทุกท่านไปเนิ่นนานนะคะ ใน อี พี ก่อนๆนะคะ เราก็มีพูดถึงตัว Jarvis Application ซึ่งเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันของบริษัทนะคะ วันนี้เราก็ยังมีติดค้างทุกท่านอีกสอง Product นะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่อง Seed นะคะที่เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดยบริษัท Fusion เช่นกันค่ะ โดยที่ Seed เนี่ยเราได้ไอเดียมาจากเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตขึ้นไปใช่ไหมคะ เราก็เลยเอามาเป็นตัวแทนของเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้ขององค์กรที่ทำให้พนักงานเนี่ยได้นำองค์ความรู้ตรงนี้มาทำให้บริษัทเติบโตขึ้นไปค่ะ ซึ่งวันนี้ฟางก็ไม่ได้มาคนเดียวฟางก็มากับน้องแพลวนะคะ ที่จะให้เกียรติมาอธิบายเรื่องผลิตภัณฑ์ Seed ตัวนี้ค่ะน้องแพลวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แพลวค่ะ วันนี้นะคะแพลวก็จะมาแนะนำตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Seed ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเราได้ออกแบบมาเพื่อเกี่ยวกับ knowledge management นะคะ ซึ่งเป็นช่องทางหรือว่าเป็นแอปที่แบบไว้สำหรับเก็บข้อมูลหรือความรู้ต่างๆที่ในองค์กรนะคะ ที่เราจะถ่ายทอดสู่พนักงานทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะแพลวก็จะขอเริ่มแนะนำเลยนะคะว่าตัว Seed ตัวเนี้ยมีฟีเจอร์หลักๆอะไรบ้างนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ จากที่ท่านเห็นนะคะที่หน้าจออันนี้คือหน้าจอหน้า home นะคะ ซึ่งในหน้า home เนี่ยก็จะแสดงรายละเอียดว่าเจ้าหน้าที่ เอช อาร์ หรือว่าเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะที่ให้เราแบบได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยค่ะ อย่างเช่นเอออันนี้ค่ะในหน้านี้มันก็จะรองรับได้ตั้งแต่บทความเอ่อคลิปเสียงแล้วก็วิดีโอนะคะ ซึ่งหน้านี้มันก็เหมือนทางเจ้าหน้าที่ เอช อาร์ ค่ะได้ตั้งเอาไว้ว่าให้แสดงรายละเอียดตรงนี้ค่ะว่ามีอะไรที่เขาบังคับให้ให้เรียนรู้บ้างค่ะในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละวีคประมาณนี้นะคะ ซึ่งในกลมๆข้างบนนะคะที่เป็นวงล้อข้างบนนะคะ ซึ่งก็จะแสดงรายละเอียดว่าเออมีอีกกี่ item ที่เรายังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ซึ่งถ้าเผื่อทุกท่านนะคะหรือว่าพนักงานล่ะได้เข้าไปดูจนครบแล้วค่ะไอ้วงล้อสีเนี้ยค่ะเออวงล้อวงกลมเนี้ยก็จะขึ้นเป็นสีเขียวจนครบวงเลยค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อยังดูไม่จบอะค่ะมันก็จะขึ้นเป็นสีขาวอย่างที่ทุกท่านเห็นค่ะแล้วก็อย่างคลิปเสียงหรือว่าวิดีโอต่างๆที่เรายังดูไม่จบค่ะมันก็จะขึ้นค้างตามหน้าจอที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้นะคะค่ะต่อไปนะคะก็เป็น hall ค่ะซึ่งใน hall เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ เอช อาร์ หรือว่าแอดมินเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ที่กรอกข้อมูลให้เรานะคะว่าทางพนักงานแต่ละท่านนะคะควรจะเรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งอันนี้เราสามารถตั้งค่าได้ว่าพนักงานแต่ละคนหรือว่าแต่ละแผนกหรือว่าแต่ละฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเหมือน manage หลังบ้านนะคะว่าทุกท่านจะเรียนอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นอันนี้พอจะเปิดดูให้ดูตรงหัวข้อ marketing นะคะ ซึ่งในใน topic เนี้ยมันก็จะมีแบ่งเป็นสามประเภทค่ะ ก็คือจะมีบทความ มีคลิปเสียงหรือว่า music นะคะ แล้วก็วิดีโอค่ะ ซึ่งอันแรกเนี่ยค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับบทบทความนะคะ ซึ่งบทความเนี่ยถ้าเกิดเราคลิก เราคลิกตรงนี้ค่ะที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเก็บเข้าไปอยู่ใน favorite ของเรานะคะว่าเป็น อันที่เราเนี่ยประทับใจแล้วก็แบบอยากจะเก็บไว้อ่านอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นบทความนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเสียงค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นวิดีโออย่างนี้นะคะ อันนี้ซึ่งจะรองรับ ทั้ง เอ็ม พี สาม และ เอ็ม พี สี่ ซึ่งเป็นวิดีโอนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ favorite ตัวนี้ก็คืออย่างที่เมื่อสักครู่ค่ะทางแพลเนี่ยได้กดถูกใจไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นมาโชว์ตรงหน้า favorite ของเราเนี่ยค่ะ เหมือนเก็บเอาไว้เป็น log ของเราเนาะว่าเราเนี่ยชอบอะไรพวกนี้แล้วเราก็จะสามารถกลับเข้ามาเปิดอ่านได้อีกอย่างนี้นะคะ ส่วนออฟไลน์ค่ะก็จะเป็นอันที่ จากเมื่อสักครู่ค่ะที่อยู่ใน topic ก็อาจจะเป็นทั้งวิดีโอหรือเป็นคลิปเสียงหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราเนี่ยดาวน์โหลดออกมาเพื่อว่าจะเอาไว้ดูหรือว่าเอาไว้อ่านเนี่ยในช่วงที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือว่าอย่างเช่นตอนขึ้นเครื่องประมาณนี้นะคะ ค่ะต่อไป music อันนี้ก็จะเป็น เป็นอันที่แยกออกมานะคะ ซึ่งอันเนี้ย ต้องบอกว่า บางบริษัทเนาะอาจจะบอกว่าเออมีเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยเอาอัปเดตให้แบบทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาดูได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะ more ค่ะ ซึ่งใน more เนี่ยมันก็จะมีฟีเจอร์อื่นอีกที่ที่นอกเหนือจากเมื่อสักครู่นะคะ ก็คืออย่างเช่น Listen Learn อันนี้ก็จะเป็นบทความหรือว่าเราถอดถอดบทวิเคราะห์หรือว่าอะไรที่จากสิ่งที่ที่ผิดพลาดเมื่ออดีตนะคะหรือว่าที่เกิดขึ้นในองค์กรหรือว่าเอ่ออาจจะเกิด กับบริษัทอื่น หรือว่าธุรกิจอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เป็น case study
ก็เป็น case study เนี่ยให้เราเนี่ยได้เข้ามาศึกษาได้มาเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะ
หรือว่าให้พนักงานคนอื่นๆได้เข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะป้องกันการผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตประมาณนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น community ซึ่ง community เนี่ยค่ะแบ่งเป็นสองเมนูนะคะ ซึ่งก็คือ expert consultant ซึ่งอันเนี้ยเอาไว้สำหรับเหมือนอย่างเช่นเรามีข้อสงสัยหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เข้ามากรอกรายละเอียดได้ค่ะว่าเฮ้ยแบบเออพี่แฟนแบบเราเออแบบ
สงสัยในเรื่องนี้
เออสงสัยเรื่องนี้จังเลยว่าเราจะทำยังไง เราก็อาจจะแบบเออเข้ามากรอกข้อมูลไว้ในนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นนะคะ จะเข้ามาตอบปัญหาให้เราอีกทีนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ frequency ask นะคะอันนี้ หรือว่า เอฟ เอ เอฟ เอ คิว เนาะที่แบบเอ่อเป็นคำถามที่
โดนถามบ่อย
ถามบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเข้ามา
ๆก็จะเก็บเอาไว้
อย่างนี้ ใช่ค่ะ ซึ่งก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ อย่างเช่นทั้งคำถามแล้วก็คำตอบที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้ามากรอกเอยได้เข้ามาตอบหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
ก็อาจจะเป็นช่วยประหยัดเวลาเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวพนักงานในการหาคำตอบค่ะ
เนี่ยค่ะ ใช่
เช่นอาจจะพนักงานอยากรู้ว่าเฮ้ยรหัสอินเทอร์เน็ตของฉันเนี้ยสมมติบริษัทนั้นมี Wi-Fi แล้วพนักงานหลายร้อยคนมากแล้วก็ทุกคนอาจจะจำรหัส Wi-Fi ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาปักคำถามเอาไว้ว่ารหัส Wi-Fi ของฉันนี้คืออันนี้ พอทุกคนเข้ามาดูเนี่ยก็จะได้คำตอบเลยโดยที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปคุยกับพนักงานแล้วก็พนักงานก็ไม่ต้องเสียเวลารอคอยคำตอบจากเจ้าหน้าที่คนเดียวประมาณนี้ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น Company Update ซึ่งใน Company Update เนี่ยค่ะมันก็อย่างเช่นอาจจะเป็นเกี่ยวกับคอร์สหรือว่าทางบริษัทเนี่ยมีการอัปเดตอะไรขึ้นมา
ค่ะ
อย่างเช่นเอ่อตอนเนี้ยในช่วงตารางในอาทิตย์นี้ค่ะอาจจะมีการเปิดคอร์สต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อว่าให้พนักงานเนี่ยที่สนใจในเรื่องต่างๆเนี่ยเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ได้อย่างเงี้ยนะคะก็อย่างเช่นอันนี้ค่ะก็มันก็จะขึ้นมาให้
อืม
join us นะคะแต่อันเนี้ยเราได้กดเหมือน join เข้าไปแล้วนะคะว่าเออเราจะเราจะเข้าไปเรียนรู้วันนี้ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดแจกแจงอีกทีหนึ่งค่ะว่าเออ คอร์สคอร์สอันนี้ค่ะเราจะที่ไหนเมื่อไหร่แล้วใครเป็นคนสอนอย่างเงี้ยนะคะแล้วรายละเอียดเป็นอย่างไรประมาณนี้นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเหมือนช่วยประหยัดเวลาของเจ้าหน้าที่ เอช อาร์ หรือว่าเอ่อเหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพนักงานอีกทีนึงนะคะว่าเขาเนี่ยสนใจอะไรยังไงแบบไหนแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้เองประมาณนี้นะคะ
ค่ะ อืมก็ ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะสะดวกกับหน่วยงานโดยเฉพาะ
ใช
เอช อาร์ดี
่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะมีการจัด training หรือว่าอบรมพนักงานในแต่ละเดือนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะพอเราใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราก็จะนำเป็นศูนย์กลางในการประชาสัมพันธ์ให้กับพนักงานทุกท่านทราบได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะในตัว setting เองอะค่ะมันก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น send feedback นะคะซึ่งตัวเนี้ยก็จะเอาไว้สำหรับให้พนักงาน ที่แบบมีข้อติชมในบทความหรือว่าบทเสียงคลิปเสียงหรือว่าวิดีโอต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะสามารถเข้ามาให้ feedback ได้ค่ะว่าเออมีควรมีอะไรที่ควรจะปรับปรุงหรืออะไรต่างๆได้นะคะ ค่ะ
แล้วก็
ซึ่งต่อไปค่ะก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องภาษาซึ่งอันนี้จะบอกว่าแอปของเราอะค่ะรองรับไว้ห้าภาษาด้วยกันนะคะก็มีตั้งแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาเมียนมาภาษาเวียดนามแล้วก็ภาษาจีนค่ะ
ภาษา
ก็เป็นฟีเจอร์หลักๆที่วันนี้เราได้นำเสนออันนี้ค่ะจะเป็นของ Mobile App เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นฟีเจอร์หลักๆของ Seed Application นะคะ ซึ่งใน Mobile App เนี่ยเราจะเน้นเฉพาะผู้ใช้งานหรือว่า User ที่ใช้งานโดยตรง อย่างพนักงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานหลักๆในนี้ก็จะเป็นการ learning การดูคลิป หรือว่าการที่ เอช อาร์ เขาจะมีการ orientation พนักงานใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดหลายๆรอบหลายๆครั้งมันอาจจะเข้าใจสารไม่ตรงกันนะคะ การมีแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนศูนย์กลางให้กับพนักงานทุกคนเนี่ยได้เข้าใจสารของบริษัทหรือว่าองค์กรร่วมกันนะคะ หรืออย่างแม้กระทั่ง แผนกอื่นๆที่เขาต้องมีการ learning หรือว่ามีการได้องค์ความรู้ใหม่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ทางหัวหน้าหรือว่าทางแอดมินที่เขาดูหลังบ้านเนี่ยเขาก็สามารถมา add ข้อมูลที่อยากให้พนักงานคนนั้นเนี่ย learning ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็เก็บเป็น log ไว้เนาะว่าอะสมมติฝ่ายขายต้องเรียนรู้อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝ่าย Marketing ต้องไปตามอ่า Digital Transformation อะไรบ้างที่มันจำเป็นกับองค์กรอะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นมันก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์ แล้วก็ณตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดองค์กรใดสนใจอะค่ะ เรามีตัว trial ฟรีให้ถึง สาม เดือนด้วยกัน
เดือนใช่
สาม เดือนเลยนะคะ ก็เดี๋ยวฟางเนี่ยจะแปะข้อมูลติดต่อหรืออะไรไว้ที่แคปชั่นเหมือนเดิม และใน อี พี ต่อไปค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเว็บแอปพลิเคชันซึ่งเป็นหลังบ้านเนาะใช่
เราว่าใช่ค่ะ อันนี้มีไว้สำหรับ เอช อาร์ นะคะ
อืม ก็คือ อ่า เว็บแอปพลิเคชันเนี่ยก็สำหรับ เอช อาร์ หรือว่าแอดมิน หรือว่าเจ้านายที่เขาต้องการจะ
ใช่ค่ะที่จะใช่ output
add ข้อมูลเข้าไปใช่ไหม
เอ่อ input เข้าไปค่ะ input พวกข้อมูลต่างๆ
อืม
หรือว่าพวกความรู้ต่างๆ ที่อยากจะอัปเดตสู่พนักงานของทุกท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันใน อี พี ต่อไปนะคะว่าเว็บแอปพลิเคชันของ Seed เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็การใช้งานใช้ง่ายแค่ไหนค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝาก Seed Application ตัวนี้ไว้ให้แก่ทุกท่านหรือว่าองค์กรที่สนใจด้วยนะคะ วันนี้ฟางกับแพรก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย